500ไป
350
คนมันต้องต่อทุน
เอาเมื่อวานคือว่าเอาเสื้อไปส่งเขา
อ๋อก็เสื้อไปส่งแล้วก็เอาทุนที่แม่ไม่ให้บอสเอาไปซื้อเสื้อคอตตันมาระบายเสื้อนี้ให้เพื่อนอีก ก็ทำอย่างเงี้ยแล้วไอ้นั่นบอกว่าจะจ่าย2 งวดเออมันยังไม่จ่ายตอนนี้
น่าน
มันก็จะจ่าย275ก่อนแล้วก็จะจ่ายอีกทีนึง บอสให้มันแบ่งจ่าย550ก็ตอนนี้เอาตังค่าเสื้อที่ลูกชายแม่ซื้อไปก่อน ไม่งั้นตัวนั้นว่าขายได้ให้คนอื่นแล้ว
ตัวหมาทำไมเอาไปขาย
ก็ตัวหมานี่แหละเขาสั่งทำ
นั่นแหละคือว่าเอาไปให้เขา
เอาให้ยังไงมันอยู่สารคาม
ตัวเท่าไหร่ตัวหมา
550
ไม่ถูกแท้คือว่าจะขายเป็นพัน
อ๋อมันไม่ได้งานละเอียดเยอะนั่นน่ะแค่มาขีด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 
มา ของไอ้บุ๊กคือแพงแท้ตั้ง1,000
โอ้ทางข้างหน้าข้างหลังแล้วงานดูงานมันต่างกันแค่ไหนแม่ก็ดูลายมันสิ เนี่ยแค่นี้เองงานหมา
อ่า
เนี่ย
ทำแค่นี้
เอา
ตัวเท่าไหร่นี่
550
ใส่งานหรอกบุก
มีงานบุ๊ก ดูรายละเอียดมันต่างกัน
ตัวน้อยๆหนึ่งบุกอ่ะ
อ๋อด
พ่อตากผ้าให้ตูนแล้วตูนไปตากผ้าให้พ่อเลย
แทนที่จะซื้อเสื้อตู
ูมือดู
เมื่อเช้าตากผ้าให้หนูแล้ว
รายละเอียดต่างๆ
รายละเอียดอยู่แต่น่าจะซื้อตัวใหญ่มาให้ทำให้น้อง
ตัวใหญ่เดี๋ยว
อ๋อ
ก็ตัวใหญ่
ก็ต้องจ่ายเงินค่าเสื้อเริ่มต้นก็150แล้วคอสตัมอ่ะ
เฮ้ยงกคักน้ำพันมั้งเนาะ
550
คนมันจะรวยเนาะ